สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วใน NISSAN TEANA เจ สามสิบสอง ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย เป็นตัว วี หก มีจอมาพร้อม แล้วก็มีระบบควบคุมพวงมาลัย มีระบบการสั่งงานจากแอร์เพื่อให้ขึ้นจอ Android เขาทำกันยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ส่วนนี้เป็นส่วนหน้ากากนะลุงอ้วนให้ดู หน้ากากตรงรุ่นนะของนิสสัน เจ สามสิบสอง อ่าเราจะมาใส่ตรงเนี้ยแทนตำแหน่งเดิมของเขา
อันนี้เป็นชุดสายตรงรุ่นของเขา นิสสัน เจ สามสอง เครื่อง วี หก เลยตัวนี้มีจอด้วย อ่ะที่เขามีจอมามีกล้องหลังมา อ่ะช่วยเสียบหน่อย เอาปลั๊กเลย เอาปลั๊กไฟก่อน ปลั๊กไฟปลั๊กเมนมัน ครับตัวนี้ กล้องอันนี้ปลั๊กกล้องหลัง อันนี้ปลั๊กควบคุมแคนบัส อันนี้เสาอากาศ อ่ะเดี๋ยวดูสายกล้องหลังก่อน สายกล้องหลังก็จะออกมาอย่างนี้ ไปควบคุมระบบกล้องหลังเดิมของเขา เนี่ย อันนี้จะไปเชื่อมที่วิทยุ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูจอที่ประกอบใส่หน้ากากเรียบร้อย นะลุงอ้วนประกอบมาเรียบร้อยช่องแอร์ต่างๆประกอบเข้าไปใน หน้ากากเรียบร้อยเลยนะชุดสวิตช์ต่างๆ จากนั้นก็มาประกอบนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นชุดสายตรงรุ่นอยู่แล้วสามารถเสียบต่อกันได้เลยหลังจากเสียบต่อแล้วก็เซตระบบ แคนบัส ซึ่งวิธีการเซตระบบ แคนบัส เนี่ยลุงอ้วนทำให้ดูหลายหลายรอบแล้วนะ เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบเข้าไปว่ามุมมองต่างๆมันสวยไหมมันชัดเจนไหม อ่า นะ ดูกันชัดๆกันไปเลย
อ่าเรียบร้อย นิสสันเทียน่า เจ สามสอง ตัวนี้เครื่อง วี หก เลย นะเป็นตัวท็อปมาใส่จอ Android ใช้ระบบ แคนบัส ควบคุมตัวนี้ เขาเรียกแอร์สองชั้น ให้ดูชัดๆมุมมองชัดเจน นี่เลย สวยๆเลยวันนี้ กล้องหลังใช้ตัวเดิม นะ หมุนพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวตามรถ นี่ สำหรับกล้องเดิมของรถถ้าเปลี่ยนกล้องใหม่แล้วคือใช้ไม่ได้นะ ปรับตามรถเนี่ย ส่วนระบบควบคุมพวงมาลัยต่างๆก็ได้เหมือนเดิม นะเลือกโหมดเลือกซอสต่างๆ นะ ครบครบนะตัวนี้
ระบบแอร์ปรับปุ๊บขึ้นที่หน้าจอ Android ให้เราเลย โชว์ที่หน้าจอ Android ให้เราเลย ตัวนี้ ใช้งานสะดวกฟังก์ชันครบทุกจุดเลยนะ ใครที่ดูอยู่ก็ตัดสินใจได้เลย
พัดลมปรับทิศทงทิศทางอะไรต่างๆโชว์ที่หน้าจอให้หมดเลย สวยๆโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย ให้ดูชัดๆมุมไกลๆจอสิบนิ้ว ซี พี ยู แปด คอ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ โอเคเรียบร้อยใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม อ่าโอเคขอบคุณมากครับ